สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผม GaMe นะครับผมวันนี้ผมได้รวบรวมวีรกรรมของพ่อน้องมังกรทองมานะครับผมถ้าพร้อมกันแล้วก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ผมก่อนนะครับที่จะไปดูกันนะครับผม โอเคครับถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูเลยครับโอเคครับสำหรับข้อแรกก็จะเป็นการขอรหัสวิวตันแม็กนะครับน่าจะเป็นแบบ Blox Fruits นะครับสำหรับข้อนี้นะครับคือพ่อของน้องมังกรทองทำคลิปออกออกมาว่ารหัสของน้องมังกรทองโดนแฮ็กทั้งที่มีคนให้รหัสน้องมังกรทองมาแล้วดึงคืนนะครับ สองถ่ายคลิปตอนน้องมังกรทองกำลังปัสสาวะนะครับ ก็ประเด็นนี้นะครับคือพ่อของน้องมังกรทองนะครับได้ถ่ายคลิปตอนที่น้องมังกรทองกำลังปัสสาวะนะครับสำหรับข้อนี้ผมจะไม่พูดอะไรมากนะครับให้ทุกคนคิดกันเอาเองนะครับ สามอวยลูกว่าเป็นราชานะครับคือพ่อน้อง คือพ่อของน้องมังกรทองจะอวยลูกว่าเป็นราชาทุกเกมที่น้องมังกรทองเล่นนะครับผม จนทำให้หลายคนรู้สึกไม่ชอบ นะครับบางบางคนก็ไม่ชอบน้องมังกรทองบางคนก็เข้าใจว่าเป็นที่พ่อก็เลยแบบไม่ชอบพ่อของน้องมังกรทองแต่บางคนก็แบบเกลียดมังกรน้องมังกรทองนะครับด้วยเหตุผลนี้ โอเคครับ ข้อที่สี่นะครับผมคอมสองแสนครับพ่อของน้องมังกรทองนะครับผมได้ซื้อคอมให้น้องมังกรทองแล้วบอกว่าคอมเครื่องนี้ราคาสองแสนนะครับผมทั้ง ทั้งที่จริงแล้วคอมเครื่องนี้แบบไม่มีทางถึงสองแสนได้แน่นอนนะครับคอมที่พ่อน้องมังกรทองซื้อให้มันไม่มีทางถึงสองแสนได้แน่นอนนะครับผม สำหรับใครที่ได้ดูคลิปของช่องเรียวบ่อยระยำก็น่าจะได้เห็นกันแล้วนะครับว่าคอมตรงนี้ไม่มีทางถึงราคาถึงสองแสนแน่นอนนะครับเพราะว่าช่องเรียวบ่อยระยำนะครับได้ทำการออกมาวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วนะครับผมว่าคอมตรงนี้ไม่มีทางถึงสองแสนแน่นอน โอเคครับผมข้อห้านะครับซื้อของแจกเอาหน้านะครับคือพ่อของน้องคอนทองนะครับถ่ายคลิปซื้อของแจกเด็กๆหรือ เอฟ ซี นะครับคือแบบหลายคนก็คิดว่าให้ซื้อของแจกแค่นี้ทำไมต้องถ่ายคลิปอ่ะของแจกเล็กๆน้อยๆก็แบบ ถ้าซื้อของแจกเล็กๆน้อยๆไม่จำเป็นต้องถ่ายคลิปก็ได้ถ้าอยากแจกด้วยใจอ่ะเออประมาณนั้นถ้าอยากแจกด้วยใจก็ไม่จำเป็นต้องถ่ายคลิปก็ได้ ถ้าแบบไปถ่ายคลิปแบบนี้เอาแจกเอาหน้าหรือเปล่าเออถ่ายคลิปแบบเนี้ยก็จะประมาณนี้ นะครับที่ผมรวบรวมข้อมูลมาได้เพราะว่าตอนนี้ account TikTok ของพ่อน้องมังกรทองบินไปแล้วนะครับผม ทำให้ผมรวบทำให้ผมรวบรวมข้อมูลมาได้แค่นี้นะครับผมถ้าผมรวบรวมข้อมูลได้มากกว่านี้อาจจะมี อี พี สองนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับผม see you ครับ